ก็ กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ฟาร์มแกะมือใหม่ก็ได้ปล่อยแกะของเรา ออกมาบริเวณอยู่หน้าบ้าน บริเวณหน้าบ้าน ก็ หลายวันแล้วเราไม่ได้ลงคลิป เนื่องจากเราไม่ได้ปล่อยแกะ ออกไป กินข้างนอกเพราะว่า ลูกอ่อน ของเรา คลอดสี่แม่ เราก็ ยังไม่อยากปล่อย ให้เขาแข็งแรงสักหน่อยเราก็ แข็งแรงเราก็ปล่อยแกออกมา <coughs> อยู่บริเวณหน้าบ้านครับ เออ นี่นะครับเออเวลา เขากินอยู่ในคอก บ้างแล้ว อ่าเวลาเราจะให้แกไปไกลๆเนี่ยแกไม่ไปหรอก แกก็จะกินบริเวณ จุดที่แกเคยกินใกล้ๆบ้าน นี่ นี่บ้านผม เขาจะกินอยู่บริเวณแถวหน้าบ้านนี้นะครับ เราจะไล่เขาไปไกลเขาไม่ไปหรอก เนื่องจาก ในท้องเขามี อาหารบ้างแหละ เราก็ใส่ ตั้งแต่บ่ายสอง ให้แกได้กิน เอ่อให้แกร้อง เราก็เลยปล่อยแกออกมา ออกกำลังกายบ้าง เดินเล่นบ้าง กินหญ้าบ้าง ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เราเลี้ยงก็หญ้าดีนะครับที่เราเลี้ยง นี่ นี่สองตัว เอ่อพ่อเขาเป็นแบ็คเฮด ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้สวย ดำตั้งแต่ปาก เลยหลังคอมา สวยตัวนี้สวยนี่แม่เขา <coughs> ส่วนนี้เอ่อแฝด แฝดเดี๋ยวเราจะพาไปดู คู่เขา เฮ้ย หาลูกนู้น ยัง <laughs> นี่นี่คู่เขาครับ คู่เขา คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยาก เผยแพร่การเลี้ยงแกะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมทางบ้านกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามเพจฟาร์มแกะมือใหม่ของเรา และอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ